ครับช่วงเช้าของวันนี้ก็ทีมงานซีวิลนะครับขอหนึ่งเบสนะครับก็ยก walkway นะครับเพื่อจะข้ามถนนนะครับ นี่ก็ mobile ไม่ว่างนะครับเราก็ จัดเสิร์ฟให้ครับหนึ่งเบสนะครับแล้วก็ค่อยๆยกไปนะครับเพื่อนๆ ครับ น้ำหนักประมาณสี่ตันนะครับกว่าๆนะครับ walkway ตัวนี้ก็คือเอาไว้สวมตรงตอม่อนะครับเอาไว้สำหรับให้ พนักงานได้เดินนะครับเดินเพื่อทำการ ผูกเหล็กนะครับ ผูกเหล็กมัดเหล็กขึ้นตอม่อนะครับ นะครับ ก็จัดส่งให้นะครับตรงนี้ เอ้ยนะครับ ครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับก็ การบังคับรถเครนก็จะยากขึ้นนะครับ แล้วก็ ค่อยๆสวิงไปนะครับเพื่อนๆ ก็ ดูความปลอดภัยเป็นหลักนะครับดูรถสัญจรนะครับ นะครับดูคนให้สัญญาณนะครับก็คอยเบรก รถที่จะข้ามนะครับ ก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับการยกในครั้งนี้นะครับ จัดเสิร์ฟให้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับที่ใช้บริการนะครับก็บริการเป็นของเรานะครับ นะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ ก็เสร็จไปหนึ่งเบสนะครับเช้านี้ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณครับ ก็พบกันนะครับ คลิปหน้าต่อนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ ให้การสนับสนุนตลอดมานะครับ